สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันในวันอังคารสีชมพูนั่นเองนะคะ สีชมพูภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า pink อ่า pink สีชมพูนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ เลขสองและเลขสามไทย เดือนเดิมจ้าไม่พูดเยอะพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ อ่า ในส่วนของวันที่ภาษาอังกฤษ วันอังคารอ่านว่า Tuesday นะคะเด็กๆ วันที่ ยี่สิบสาม เลข ยี่สิบสาม เนี่ยเราจะอ่านว่า twenty-three นะคะ twenty-three เดือน November อ่า ก็คือเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว จะสิ้นปีแล้วด้วย เพราะว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เป็นเดือนที่อยู่ในลำดับที่ สิบเอ็ด หนึ่งปีนะมี สิบสอง เดือนนะเด็กๆ แต่ปี แต่ว่าเดือนนะอยู่ลำดับที่ สิบเอ็ด แล้ว แปลว่าเดือนหน้าจะเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ อ่า เรียนรู้วันที่เสร็จมาเจอกับคุณการบ้านนั่นเองนะคะ มาดูซิวันนี้เราทำหน้าไหน มาแล้ว วันนี้การบ้านของเราคือตัวนี้นะคะ น้องนอหนู น้องนอหนูจี๊ดจี๊ดนะคะ นอหนูจี๊ดจี๊ด อ่า นอหนูจี๊ดจี๊ด นอหนูจี๊ดจี๊ดอยู่ในหน้าไหนเอ่ย นี่จ้ามาแล้ว หน้าอยู่ตรงนี้ ชืบหน้าสิบสี่ เลขหนึ่งและเลขสี่นะคะ ดูเลขหน้าด้วยนะ ฝึกดูตัวเลขเนาะ อ่า จะได้อ่านเลขได้ด้วยนะ วาย มือไปโดนอีกแล้วนะคะ อ่า มา วันนี้หน้าสิบสี่ตัวนอหนูนะคะ นอหนู อ่า หนูภาษาอังกฤษอ่านว่า mouse หรือว่า rat ก็ได้ อ่ะ แล้วแต่ อ่ะ มาดูตัวนอหนูก่อน ก่อนที่จะไปเริ่มดูการเขียนเนี่ย ต้องมาทบทวนการอ่าน ก็คือ นอหนูมันอ่านว่าอะไรอ่ะ จำได้ไหมคะ ถ้าจำได้อ่านออกมาดังๆให้ผู้ปกครองได้ยินเลยนะ อ่า แต่ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวครูจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง นอหนูอ่านว่านอนะคะ เด็กๆ เหมือนเราพูดคำว่านา เวลาเราสะกดเราจะสะกดแค่ว่านออานา ครูขวัญถึงพยายามให้เด็กๆจำให้ได้ว่าตัวแต่ละตัวนะมันอ่านว่าอะไร เราไม่ได้สะกดว่านอหนูสระอานา ไม่ใช่ แต่เราจะสะกดว่านออานา เพราะฉะนั้นกอไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ยเด็กๆจะต้องจำให้ได้นะคะ ว่าเสียงของแต่ละตัวเนี่ยมันอ่านว่าอะไร แต่ในตัวนอหนูเนี่ยเราอ่านว่านอนะคะ เด็กๆย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ นอหนูอ่านว่านอ อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างการเขียนดีกว่า เขาจะมีบอกเลยเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม ไม่ยาก เราก็ไปตามนี้นะคะ สเต็ปที่หนึ่งคือม้วนหัว แล้วก็ตรงลงมา แล้วก็กระโดดชึบไปข้างหลังแบบนี้ อ่า แล้วก็ตรงขึ้นไป แค่นี้เอง ไม่มีอะไรยากอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเด็กๆทุกคนทำได้แน่นอน ครูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะ มาดูกัน มาฝึกเขียนคุณนอหนูนะคะ ม้วนหัวกลมนะเด็กๆ แล้วก็ตรงลงมา แล้วก็กระโดดชึบ อ่า แล้วก็ตรงขึ้นไป แค่นี้เองง่ายมากๆนะคะ เอาม้วนหัวกลมๆ ตรงลงมากระโดดชึบ อ่า ม้วนหลังแล้วก็ตรงขึ้นไป ปื๊ด อ่า ไม่ยาก เนี่ยเห็นไหม so easy จะตาย อ่า มา แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะไม่มีอะไรให้จ้า เขาจะไม่มีเส้น เส้นมันก็จะหายไป แต่ครูว่าเด็กๆน่าจะเขียนได้อยู่แล้วนะคะ อ่า มา ตามเส้นประกันไปเลย พอถึงกระโดดปุ๊บ บังคับข้อมือตรงเข้าไปเลย ไม่เอาอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่เอานะ ไม่สวยนะเด็กๆ เอาให้มันตรงขึ้นไปเลยนะคะ ไม่เอาเบี้ยวๆ บางคนเขียนมาแบบนี้ ปื๊ด อย่างนี้ ไม่เอา ไม่สวย เราต้องเขียนสวยๆแบบนี้ นี่ แบบนี้คือถูกต้องนะคะ บางคนนี่ครูขวัญเจอพี่ปีที่แล้วมาแบบนี้เลย จึ๊ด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  ไม่เอา เอาตัวเท่านี้ เอาแบบนี้เท่านั้นนะคะ เด็กๆ แบบนี้คือสวยงาม เอาไปเลยสามดาวนะคะ อ่า เห็นไหม ง่ายจะตาย อ่า มาดูสามบรรทัดสุดท้ายนะคะ เขียนเสร็จอย่าลืมอ่านด้วยนะ อ่า เริ่มอ่านได้ นอหนู อ่านว่านอ นอหนู อ่านว่านอ เด็กๆพอเวลาเขียนเสร็จตัวหนึ่งพยายามอ่านนะลูกจะได้จำได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเวลาว่างครูขวัญก็อยากให้เปิดหน้าแรกนะคะ หรือก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอแรกของเราก็ได้ อยากให้ทวนทุกวันเลยว่าแต่ละตัวมันอ่านว่าอะไร เพราะว่ามันก็เป็นประโยชน์ของหนูล้วนๆเลยนะคะ หนูจะได้เวลาเจอตัวอักษรเวลาไปผสมคำมันก็จะง่ายสำหรับหนูนะคะ เด็กๆ อ่า นอหนูอ่านว่านอนะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้วในตัวนอหนูนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องไซโยนาระหรือว่าบ๊ายบายกันไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันพุธสีเขียวนะคะ เด็กๆบ๊ายบายค่ะ